สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ เอฟ ซี สุขุสุคน มื้อนี้สิมาเปิดราคาควายพิกัดบ้านหนองบัวน้อยตำบลนาดานอำเภอสุวรรณจังหวัดหนองบัวลำภูของพ่อเบลอีกคือเก่าล่ะครับผมเอ่อเพิ่นจะมาฝากพี่น้องเฮาจักโตจักโคมเดี๋ยวเข้าไปสอบถามกันได้เลยครับผม สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่า มื้อนี้เฮามาฝากพี่น้องเฮาจักโตครับผม
สี่ตัวผมมื้อน่ะ
สี่โตเนาะครับเนาะ
สองโคมลูก
สองโคมครับนี่เป็นแม่ อ่าสายพันธุ์ใดครับผมแม่นี่
แม่บ้านๆนี่แหละครับ
แม่บ้านๆเนาะครับเนาะ
แต่ว่าตาแต้มแก้มจ้ำดีอยู่
ครับผม สูงหลายปานใดครับผม
ร้อยสามสิบครับ
สูงร้อยสามสิบเนาะประกันความสูง
ครับราคาเบาๆมื้อน่ะ
ครับ ขาบ่ทกบ่ถอนหางบ่ดอกเนาะ
แม่นครับ
ครับสถานะในท้องมีอีกแล้วบ่ครับ
ครับทับเอกมงคลไว้ครับ
เอกมงคลมีใบมีหลอดเนาะ
มีใบมีหลอดครบ
ครับมีใบมีหลอดมื้อนี้บ่ได้เอามานำแม่นบ่ครับ
ครับ
บ่ได้เอามานำครับทับได้จักเดือนแล้วครับผม
ได้สองเดือนกว่านี่แหละครับ
ได้สองเดือนนะครับเอกมงคลนะครับผมได้สองเดือนนะครับ อ่าอัตลักษณ์เด่นชัดนะครับแม่นี่เป็นสายพันธุ์บ้านๆสวยๆงามๆได้ครับนะครับอายุได้จักปีแล้วครับนี่
ได้สี่ปีครับ
ได้สี่ปีเนาะมีลูกอ่ามานำแม่นบ่ครับ
แม่นครับลูก
เป็นลูกตัวผู้เนาะย่างไปพุ่นเนาะครับผม ครับเดี๋ยวค่อยไปเบิ่งลูกมันเนาะครับเนาะครับเบิ่งอัตลักษณ์นะครับเบิ่งอ่าท้ายเนาะครับเนาะ ท้าย โคนหางใหญ่ดีเนาะครับ เอ่อห่วงหางงามนะครับนมซีเต้าสวยๆงามๆเลยครับแม่นี่ครับอัตลักษณ์เด่นชัดนะครับ อ่างดีนะครับ ลำตัวงามนะครับผมสวยๆงามๆเลยนะครับผมเปิดราคาหลายปานใดครับผม
เก้าหมื่นเจ็ดครับ
เก้าหมื่นเจ็ดต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ต่อรองได้
ต่อรองได้เนาะครับสวยๆงามๆเลยครับแม่นี่ครับอ่าเอิกบักพร้าวใหญ่เนาะครับเนาะ ใหญ่ดีครับผมอ่ามาชมตัวผู้เลยครับอ่าอันนี้มันเป็น ตัวผู้เนาะครับเนาะ
ครับ
อ่าเป็นสายพันธุ์ใดครับผมนี่ตัวผู้
ของกรมปศุสัตว์ครับ
ของกรมปศุสัตว์เนาะครับอ่าเป็นลูกที่ใดของแม่นี่ครับผม
ลูกแรกครับ
ลูกแรกเนาะครับ อายุได้จักเดือนจักปีแล้วครับผม
เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนแล้วเนาะครับเนาะสวยๆเลยครับอ่าเป็นตัวผู้งามๆเลยเบิ่งอัตลักษณ์ตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวเนาะครับเบิ่งสวยๆลำตัวใหญ่ๆเลยครับผม
รอด
เบิ่งหางเนาะครับค้นหางใหญ่พ่วงหางใหญ่นะครับเอาไปเป็นพ่อพันธุ์ อ่าได้นะครับอ่าสวยๆงามๆเลยครับอ่าตัวผู้ตัวนี้ครับผม งามๆเลยครับ อ่าความสูงมันหลายปานใดครับเนี่ย
ร้อยสิบเนี่ย
ร้อยสิบเนาะครับเนาะงามๆเลยครับตัวผู้ตัวนี้ครับผม อ่า เบอร์โทรเบอร์ใดครับผม
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
เก้าสาม เจ็ด
เก้าสามเจ็ด
หกเก้าหนึ่งสอง
หกเก้าหนึ่งสองพ่อเบลเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับมาเบิ่งมาเอาเนาะครับไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกนะครับสวยๆงามๆได้ครับคมนี่อ่าซื้อ สองได้สามเนาะครับในท้องเนาะครับเนาะ ครับไปชมตัวต่อไปเลยครับผม ครับมาชมคมที่สองกันได้เลยครับผม อันนี้สายพันธุ์ใดครับผม
บ้านๆนี่แหละครับ
ลันบ้านเนาะครับเนาะ ความสูงหลายปานใดครับผม
ร้อยสามสิบห้าสามหกแล้วครับ
ร้อยสามสิบห้าบวกเนาะครับเนาะ
ครับผม
ประกันความสูงแม่นบ่ครับ สถานะในท้องกับพ่อพันธุ์ใดไปครับผม
กับวันดาวเหนือครับ
กับดาวเหนือเนาะครับเนาะมีใบมีหลอดเนาะครับเนาะ
ครับมีใบมีหลอด
มื้อนี้บ่ได้เอามาอีกแม่นบ่ครับ
บอครับ
เดี๋ยวจังค่อยมาเบิ่งเอากับพ่อเบลเนาะครับอยู่บ้านเนาะครับผม อัตลักษณ์เด่นชัดนะครับท้องได้จักเดือนแล้วครับผม
ได้เดือนกว่าแล้วครับ
ได้เดือนกว่าเนาะครับเนาะกับดาว
กับดาวเหนือ
กับดาวเหนือเนาะครับพ่อพันธุ์ดาวเหนือนะครับงามๆเลยครับ ลูกในท้องมันลูกที่ใดครับผม
ลูกที่สามครับ
ลูกที่สามลูกติดมามีอีกแม่นบ่ครับนี่
แม่นครับ
ครับลูกนี่ติดมานะครับ อ่ามาเบิ่งลูกมันนะครับอ่าสายพันธุ์ใดครับลูกมันนี่
ลูกมันมันติดมากับแม่มันบ่บ่รู้ว่าเพิ่นทับตัวใดมาครับ
อ๋อครับเนาะเป็นลูกตัวแม่หรือตัวผู้ครับ
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้เนาะครับเบิ่งอัตลักษณ์กระเด่นชัดนะครับลูกมันงามๆเลยลำตัวใหญ่ดีขนงามนะครับ เบิ่งขนนะครับมีอ่าขวัญหาบเงินหาบทองนะครับงามๆเลยอัตลักษณ์เด่นชัดนะครับตาแต้มแจ่มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวงามๆได้ลูกมันนะครับ อ่าสวยๆเลยลูกมันได้จักเดือนแล้วครับ
ลูกมันได้สี่เดือนแล้วครับ
ลูกได้สี่เดือนแล้วนะครับเอางกมาหาแม่มันเนาะครับผมอ่าเบิ่งอัตลักษณ์อ่าของแม่มันเนาะครับตาแต้มแจ่มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวเบิ่งเอิบบักเผาใหญ่เนาะครับเบิ่งลำแข้งลำขาใหญ่ดีครับเล็บม่นเล็บงามครับเบิ่งบั้นท้ายเบิ่งอ่า โครงสร้างมันเนาะครับเนาะงามๆเลยสันหลังใหญ่ครับผมอ่าครับเบิ่งหมุนจักบาทนะครับหมุนว่าพี่ครับผม อ่าครับเบิ่งบั้นท้ายนะครับเบิ่งบั้นท้ายใหญ่ดีนะครับ อ่า งามๆเลยครับ
มันจะแค่อย่างน้อย
สวยๆเลยครับ ลำตัวใหญ่งามครับผมเบิ่ง ครับ อ่างใหญ่ดีนะครับ เบิ่ง พ่วงหางใหญ่ดีครับผมเบิ่งโค่นหางใหญ่ดีครับผมสวยๆเลยครับแม่นี่มันได้จักปีแล้วครับผม
มันได้ห้าปีแล้วครับ
ห้าปีแล้วนะครับแม่นี่งามๆเลยลำตัวใหญ่ดีครับเบิ่งอ่างใหญ่ดีครับสวยๆเลยครับ เปิดราคาหลายปานใดครับผม
เปิดราคาสิบสี่ห้าพันนะครับ
สิบสี่ห้าพันเนาะครับเนาะต่อรองได้
ต่อรองได้จากน้อย
ต่อรองได้จักหน่อยนะครับมาเบิ่งเอานะครับมาชมเอานะครับแม่นี่งามครับผมลำตัวใหญ่ดีครับสวยๆเลยครับ อ่าเออบักพร้าวใหญ่ลำแข้งลำขาใหญ่อ่างดีครับ อ่าลำตัวใหญ่ดีครับผมสวยๆงามๆเลยครับ ครับ สุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่ในเด้อครับสุดท้ายนี่กล่าวคำว่าสวัสดีครับ